สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนกินข้าวนะคะ แกงหน่อไม้ผักกาดจอไก่นะคะปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนตากแห้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาคุยเกี่ยวกับประโยชน์นะคะ ของกะหล่ำปีนะคะลูกนี้นะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะว่ากะหล่ำปีค่ะทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เป็นประโยชน์เป็นสารอาหารแบบไหนต่อต้านอะไรได้บ้างนะคะ นี่เรามากินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมประโยชน์นะคะ ของกะหล่ำปีนะคะ นี่นะคะมากินนี่ค่ะหน่อไม้ก่อน ตอนนี้กำลังหิวข้าวนะคะ เราต้องออเดิร์ฟด้วยการกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องประโยชน์ของกะหล่ำปีจ้า นี่นะคะ ไปเลยนะคะ ใช้ถ้วยเล็กๆนะคะ ทอดเหลืองเลยค่ะ เนื้อปลาช่อนล้วนๆไม่ล้วนก็ต้องล้วนอร่อย ทอดมาร้อนๆเลย กินกับคลุกข้าวกันได้เลยค่ะ ต้องอิ่มท้องก่อนแล้วพูดนะคะ ชอบกินแกงหน่อไม้ ปลาช่อน หิวมาก อันนี้หิวค่ะหิวทำงานบ้านเหนื่อย ค่ะอร่อย หน่อไม้นี่เราไป ลวกน้ำก่อนนะคะ ต้มให้ความเปรี้ยวเขาออกก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามาแกง กินแล้วสองคำคำที่สอง เนื้อดีมาก เราจะกินอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องเอาประโยชน์ของการกินมาพูดฟังนะคะ จะได้แบบว่ามีประโยชน์ กับตัวเราเองกับเพื่อนกับทุกท่านที่ชม เนี่ยแกงเข้มข้นนะคะ ข้าวร้อนๆแกงร้อนๆปลาช่อนร้อนๆโหกินแล้ว สะใจจัง กินแล้วก็อร่อย ค่ะ ก็จะพูดนะคะ ประโยชน์ของกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีลูกนี้นะคะ จะมีประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะกะหล่ำปีหนึ่งใบนะคะหนึ่งผลหนึ่งใบนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ทำอะไรได้บ้าง อ้าวเราทุกคนที่เราเห็นก็ผัดใส่ไข่ผัดใส่หมู หรือว่าต้มจืดก็ใช้กะหล่ำปี อะไรก็แล้วแต่นะคะ ผัดพริกใส่พริกกะเพราก็ใช้กะหล่ำปีได้นะคะ ทุกอย่างนะคะกะหล่ำปีนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ เราจะพูดว่ากะหล่ำปีนี่ทำอะไรได้มั้งคะทำได้นะคะ น้ำกะหล่ำปีนะคะคั้นสดๆสามารถรักษาโรคแผลได้นะ ในกระเพาะอาหารของคนเราเนี่ยค่ะก็เอาน้ำกะหล่ำปีนะคะ มารักษานะคะ โรคแผลในกระเพาะได้นะคะ ดื่มไปนะคะ ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางควรรับประทานกะหล่ำปีนะคะ เพราะมีธาตุเหล็กสูงนะคะ มีธาตุเหล็กสูงนะคะ จากการทดสอบว่านะคะ ทดสอบนะคะ ทดสอบและลองนะคะ ทดลองทดสอบทดลอง พบว่า เม็ดเลือดแดงของกระต่ายนะคะ ของกระต่ายนะคะ ที่เราเห็นนะคะ น้องกระต่ายนะคะ อยู่ในระดับปกติ เมื่อเขาได้กินนะคะกะหล่ำปีกะหล่ำปียังมีประโยชน์นะคะ ต่อผู้ที่มีความเครียดจัดโอ้โหนี่เครียดมากเลยทำยังไงมันเครียดจริง ๆ จะทำไงให้มัน ปลอดโปร่งได้นะคะ และผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะเราก็มีด้วยเนาะ กะหล่ำปีเป็นอาหารต้านมะเร็งนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ อีกชนิดหนึ่งจากการวิจัยนะคะ ที่เขาวิจัยกันมานะคะ กินกะหล่ำปีมากกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ จะลดโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ ในผู้ชายได้ถึง60%นะคะ160นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ขออภัย66%นะคะ เติมด้วยเปลี่ยนจากเลข0เป็นเลข6นะคะค่ะ นะคะนี่ราคาก็เป็นส่วนดีนะคะ ของกะหล่ำปีผู้ป่วยโรคไทรอยด์เหมือนกันนะคะ ไม่ควรกินกะหล่ำปีนะคะ สดนะคะมาก เพราะ ในกะหล่ำปีนะคะ สดมีสารนะคะอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้ามีมากจาก ขัดขวางการทำงานต่อมไทรอยด์นะคะ ถ้าคนเป็นโรคไทรอยด์นะคะ ไม่สมควรกินกะหล่ำปีนะคะ โดยเฉพาะโรคนี้นะคะ ไม่สมควรกินกะหล่ำปีนะคะ สดๆนะคะ เราต้องทำให้สุกแล้วนะคะค่ะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์นะคะ คุณประโยชน์ของกะหล่ำปี จะมีโทษก็ต่อเมื่อคนที่เป็นโรคไทรอยด์นะคะ อย่ากินไม่ควรกินดิบๆนะคะอันนี้นะคะเราก็มาพูดประโยชน์นะคะ นี่เลยนะคะ ประโยชน์ของกะหล่ำปีแล้วก็เราก็จะมากินประโยชน์ของร่างกายต้องกินข้าวให้อิ่มๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนี่ค่ะ เราก็จะมีการคุยพูดบ้างนะคะ เรื่องผลไม้และสิ่งใดที่ผลไม้สิ่งใดที่มีประโยชน์นะคะ เราก็กินพร้อมกับทานข้าวไปด้วยนะคะ มันก็เป็นประโยชน์ที่ดีนะนี่มากินคนละคำนะคะค่ะประโยชน์ที่ดีของกะหล่ำปีค่ะ ชอบกินมากเพราะเราก็มีหัวใจนิดหน่อยนะคะโรคหัวใจนะกินกะหล่ำปีค่ะบอกว่าคนเป็นโรคหัวใจอ่ะกินกะหล่ำปีได้ดี นะคะ แล้วก็ชอบอยู่แล้วนะคะ ถ้ากินดิบก็ต้องเอาไปล้างนะคะ หรือแช่ด่างทับทิมอะไรแช่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ล้างเข้าเกลี้ยงนะคะ แล้วก็กินถึงจะดีค่ะมันจะได้ไม่มีสารตกพิษ ตกค้างไม่ใช่ตกพิษนะคะ ขออภัย หมูที่พูดผิดบ่อยนะคะ ขออภัยมากนะ ก็ เป็นสารนะคะ จะได้ไม่มาตกค้างนะคะ เรากินเข้าไปจะได้ไม่ไปทำให้ร่างกายเรานะคะ เสียคุณภาพนะคะ ให้ร่างกายของเราไม่ดีนะคะเราก็ต้องแช่น้ำนะคะ แช่น้ำหรือว่าบางครั้งนี่ก็เอาเกลือนะคะ เอาเกลือแช่แล้วก็ แช่นานเลยนะคะ เพราะฆ่าเชื้อเขาค่ะฆ่าเชื้อนะคะ อร่อยด้วยนะคะ นี่ปลาช่อนกรอบๆเนี่ยทอดกรอบๆเนี่ยเขาจะอร่อยมาก กินข้าวต่อนะคะ มือไม้เปิดหมด ค่ะ ข้าวมันร้อนค่ะ ก็ จะมีคลิปหรือว่าจะไปสรรหาอะไรมาตอนกินข้าวนะคะ ว่ามาเล่าสู่กันฟังเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหรือผู้ชมทุกท่านนะคะ เราก็จะไปค้นคว้านะคะ จากหนังสือก็มีนะคะ บางทีชอบเข้าร้านหนังสือหมู่นี้แบบ ไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่ค่อยได้เข้าร้านหนังสือ แต่เราก็ขนขวายนะคะ หนังสือเก่าๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เอามาว่ามาอ่านดูนะคะ เพื่อมาเล่าสู่กันฟังกับให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมด้วยได้ฟังด้วยนะคะ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งครัวเรือนของท่านก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ